ฮะ อะไรนะ WICE รับอานิสงส์ สอง เด้ง ค่าระวางเรือขึ้น ดีมานด์โต
WICE ชี้ค่าระวางเรือทิศทางดีขึ้น ดีมานด์ขนส่งเติบโตทุกไตรมาส อานิสงส์เศรษฐกิจจีนสหรัฐฟื้นตัว ครึ่งปีหลังจ่อรับรู้รายได้ใหม่ หนุนผลงานปีนี้โตไม่น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เผยอยู่ระหว่างศึกษาการตั้งสถานีชาร์จ อี วี แบบครบวงจร ส่วนโครงการ Green Logistics Hub คาดเริ่มก่อสร้างภายในปีนี้ ประกอบกับที่บริษัทมีการศึกษาแนวทางพัฒนาโครงการสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าแบบครบวงจร ซึ่งได้หาตำแหน่งที่เหมาะสมเพื่อตั้งสถานีอัดประจุรวมถึงจำนวนหัวจ่ายในแต่ละสถานีตามแนวยุทธศาสตร์เส้นทางที่สำคัญสำคัญเพื่อรองรับการขนส่งสินค้าด้วย อี วี Truck เพิ่มเติมอีกด้วย
ซึ่งราคาปัจจุบัน WICE กำลัง sideway อยู่ในแนวโน้มลง ซึ่งเจอฐานแล้วที่ ห้า บาทกับ ห้าบาทห้าสิบ ถ้าราคา WICE สามารถยืนได้ไม่หลุด ห้าบาทห้าสิบ กับ ห้า บาทแถวๆนี้อาจจะเป็นจุดกลับตัว เพื่อให้ WICE กลายเป็นแนวโน้มขึ้นในรอบใหม่ ซึ่งถ้าราคาแถวๆ ห้าบาทห้าสิบ กับ ห้า บาทรับอยู่ โอกาสที่จะขึ้นไป test หกบาทแปดสิบ กับ เจ็ด บาทก็จะมี และถ้าทะลุได้กลายเป็นแนวโน้มขึ้นทันที แต่ถ้าราคาไม่สามารถยืน ห้า บาทได้ แล้วหลุด ห้า บาทเมื่อไหร่จะกลายเป็นแนวโน้มลง ถ้าลงไปหลุด ห้า บาทอาจจะต้องหลีกเลี่ยงการลงทุนตัวนี้ออกไปก่อน แต่ถ้าไม่หลุดสามารถที่จะทยอยซื้อแถวนี้ได้เพื่อลุ้นขึ้นต่อไป อยากรู้ตัวไหนอีก คอมเมนต์มาเลยครับ